เอ่อเอ่อ แล้วแต่เสียงของประชาชนนะจ๊ะ นโยบายขี้โม้ ผมเรียกว่าการตลาดแบบนี้เรียกว่าการตลาดแบบ bully marketing ใจถึง พึ่งไม่ค่อยได้ อ่ามึงปล่อยให้กูพึ่งกันเองอยู่แล้วไงมาตั้งนานอยู่แล้ว ใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้ สร้างปัญหาต่อ ก่อปัญหาใหม่ อ่าต้องบอกว่าเลือกไปแล้วจะได้อะไรสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ยืนยันเรื่องความโปร่งใส แต่ไม่ให้ตรวจสอบพร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี แปดหมื่นสี่พัน คือจำนวนเซลล์สมองจุดแข็ง คือหัว จุดแข็งคือหัว จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น ฉลาดพูด ตอนไม่พูดฉลาดกว่า นายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง เอะอะแต่งเพลงแต่งเพลงแต่งเพลงมึงไม่ออกอัลบั้มไปเลยนะแก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลงแก้ปัญหาตัวเองด้วยการทำเป็นโมโห เวลาเขาถามอะไรตอบไม่ได้ก็โมโหใส่เขาเว้ย ท่านผู้อาสามากู้ชาติ ท่านไม่ได้กู้แค่ชาติเดียว ท่านกู้มาหลายชาติแล้ว ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไปตอนนี้เป็นหนี้สิบกว่าล้านล้าน มาร่วมแรงร่วมใจ ผ่อนไปด้วยกัน ส่งมอบมรดกหนี้สินให้กับลูกหลาน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันผ่อนไม่จบที่รุ่นเรา ไม่ลอกนโยบายใคร เลือกชัชชาติก็ได้แค่ทำงานทำงานทำงาน แต่ถ้าเลือกลุงตู่จะได้ ทำใจทำใจทำใจ ตามด้วยลำคาญลำคาญลำคาญ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาร่วมปกป้องชาติบ้านเมือง จากความเจริญก้าวหน้าป้องชาติบ้านเมืองจากความเจริญก้าวหน้า ด้วยการเลือกลุงตู่ ลุงตู่ ทางเลือกที่ดีที่สุดของคนที่ไม่มีทางเลือก